มาอ่านแล้วพูดเลยผมเป็นคนพูดอ่ะ
มากูเดิมพัน
เท่าไหร่
ปากหลาม10 วิน
เท่าไหร่
50 เหรียญ
มาดูได้ดีก่อน
อ่ะพูดละจบยัง
โอเคจบอันนี้ตกลงไหมเพื่อนตกลงใช่ปะ
ตกลงไหมคนเนี้ย
คนละ25 เหรียญกูนะมึงอ่ะ
เออ
ถ้าเสียคนละ25จะไปโอเค
โอเค
เอาว่ะได้เสี่ยวว่ะไอ้เหี้ย เอาว่ะไอ้เหี้ยมันเล่นมีดช้ำนี่ว่ะไอ้หัวหมวกอ่ะ เอาว่ะ
คนไหนพี่
1-0นะเดี๋ยวกูนับว่าเดี๋ยวแปดดู
คนไหนเล่นไม่เก่งอ่ะพี่
เนี่ยหัวฟ้าเนี่ย
ไอ้ฝ่ายนู้นเล่นโหดไหมพี่
พี่ไม่มีอะไรต่อผมไปสี่คิงอะนะ
เออเฮ้ยทำไมไม่นึ่งหนึ่งหมายมันวะมันไม่มีอะไรดิมันเล่นไม่เป็นเลยนะเฮ้ย
ไม่มั่นใจ
ไม่เป็นก็เฮียแล้วพี่
คือมันเล่นไม้ไม่เป็นเนี่ยคนนัวเล่นทั้งไม้ทั้งมีดเลยมีดมันเก่งกว่าไม้แล้วมึงดูก็ได้มันเล่นมีดดิ
บิ๊กไบค์
ไปดูมันนี้ขนาดมันเล่นมีดมันเล่นมีดเลย
บิ๊กไบค์
ไร
เท่าไหร่แล้วสกอร์อะไรแล้ว
จะไปแล้วเหรอ
เองไปพวกคิงกับข้าปะล่ะ
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วสกอร์อะไรแล้ว
2-0
โอเค
ไปปะล่ะ มันมีแจกของเหมือน donate ฟรีด้วย
เวอร์ไปพี่
ไปเปล่า
อยาก อยากไปนะเลยช่วงนี้ไม่ค่อยอยากเล่น
ไปปะล่ะเองไปกับข้าปะล่ะ
ไปแล้วเหรอ
เองไปไหมล่ะเองไปเดี๋ยวข้าส่ง
มัน
Discord ให้
ไม่ต้องอยู่ด้วยกันนี่แหละ
ว่า เล่นด้วยคนอีบิ๊กไบค์
ไปดิไปส่ง Discord ให้
ไม่ใช่ไม่ใช่เล่นเล่นไม้ด้วยอ่ะ ดีหัวแข็งจัดอะหัวแข็งจัดอะไม่ใครกล้าหัวแข็งจัดอะ
เออมันได้โปรเคงแล้วตอมอเนี่ย
3-0 จดอยู่จดอยู่
อะ
ตอมอมันได้โปรเคงแล้ว
เอ้ยอยู่ด้วยกันก่อน
เอง เออค่อยไปตอนเที่ยงนะ
บิ๊กไบค์นายจะทิ้งเพื่อนกันจริงอ่ะ บิ๊กไบค์ดูหัวแข็งจัดอะ
ก็มันไม่มีอะไรให้ทำอะ
หัวแข็งจัดอะ
ไม่มีอะไรทำเลย อีเนี่ยมันไม่มีอะไรให้ทำเลย
อืม
4-0
พี่ทอมมี่ผมเล่นไม้ไม่เป็นนะสอนเล่นไม้หน่อยดิ
เท่าไหร่ล่ะ
ตอแหลตอแหล
4-0แล้ว4-0แล้วกูจดได้อยู่
พี่ทำมี่สอนบิ๊กไบค์เล่นมีดหน่อยเอ้ยเล่นไม้หน่อยพี่
ไอ้บายไม่เล่นไม้เป็น
มันบอกมันเล่นไม่เป็น
มันมโน
ผมเล่นไม่เป็น
เอาดิตีตีดิตีดิ
เฮ้ยออกมาเขาเดินมาเล่นอยู่ออกมาตีกันบีไบออกมา มึงจะไปให้มันบูททำไมเดี๋ยวมันบูทติดมาตีกูทำเหี้ยอะไร
โอ้ไม่กัน
ไปกูดูอัดคลิปอยู่ เฮ้ยเล่นไกลๆอัดคลิปอยู่คนนึง
มาดิแข็งจัดอะแข็งจัดอะ
แข็งกัดไงโดนผมตีทีเดียวแตก
โดนตีตีตัวโดนตีตัวตายอะน้องนี่
โหล
ว่า
นันนี้ทำอะไรกัน
เนี่ยพี่ดูเดิมพันเหรียญ50 เหรียญอยู่เนี่ย พี่ออกคนละ25 เหรียญอะไรหัวฟ้าเนี่ยมันนัวอยู่เนี่ยหนูมันนัวเลยเดี๋ยวฝึกไปเนี่ยอยู่มิติสี่เนี่ย
ไอ
ตัวดังขนาดมีมิติสี่เนี่ย
ไอที่เป็นชื่ออะไรพวกอ่ะ
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปบอกคนบอกไอ้หัวขาวเดี๋ยวอย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวบูทเดี๋ยวบูท
เดี๋ยว
เดี๋ยวบูทพวกเองมาหา50
ฮะไอหัวฟ้าชนะขาดลอยเหรอ
เท่าไหร่แล้ว
เออ
เล่นเล่นกี่
น้องรัก
50 50
วินอะพี่ เล่นกี่วินอะ
10 วิน ไอ้หัวฝาหน้าทุ่มสุดตัวนะหน้าทุ่มร้อยไปเลย
ไอตินไปเล่นโฟคิงเปล่า ตินเล่นโฟคิงเปล่า รู้สึกเบื่ออันเลียวแล้วป่ะ
โอ้ยเชี่ย เรียบร้อย51
ไอติน มาติน
ว่า
เล่นโฟคิงเปล่า
ไม่อยากเล่นเล่นไม่เป็น
ก็เหมือนตีกันนะเลียวเลยแต่แค่มีเกาะ แจกเยอะด้วยเอาปะ เอาเปล่า
น่าสน
ไม่เอาผมไปแล้วนะ
ไปไหนอะ
โอคิงไง
ไหนบอกจะไปเล่นตอนเที่ยง
52
ไปครับ
ไปเล่นตอนเที่ยงไป
เดี๋ยวไปกิน
ต้อง ต้องเล่นตอนเที่ยงอย่างเดียวเว้ย
ค่อยไป10 โมง
ได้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  งั้นเดี๋ยวส่ง
ตินไป ตินไปเป้าโรงเรียนภาคเหนือแจกอาวุธฟรีเหมือนโดเนท
ไป ใช่มันใช่โรงเรียนอันนี้ปะ ใช่โรงเรียนที่แบบโรงเรียนภาคเหนือปะ
เออใช่
ใช่ประเทศนี้ปะรู้แล้วเหรอ
ประเทศที่ไอซันเล่นอ่ะ
นี่เหรอประเทศนี้เหรอ
เออใช่เล่นปะ
ครับสครูโรงเรียนภาคเหนือ
เออใช่เล่นเปล่า
เล่นดิ แต่ตอนแต่ประมาณ10
เออ
โมงอะเดี๋ยวนี้นะ
10 โมงเหรอ
ใช่บร
โอเคเบล
เดี๋ยวมาเตะ มาเดตัวลำอ่ะเนาะ
ว่าเดี๋ยวมันก็ชวนเล่น
ฮะ
ยากเอาไว้ว่า ใบนอนยังไม่ตื่นเลย
ใครขยันโทรหากูวะเวลาเนี่ย
ของผมพี่โทรศัพท์ผม
เรื่องของกูก็โทรมาเหมือนกันเนี่ย
โอ้
เมียน้อยโทรมาไหมน่ะ
<laughs>
บิ๊กไว้โดนเมียน้อยโทรตาม โทรตามมาหลุด ดูดิสเต็ปผมไม่แข็งละ มันลุมติวอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวนี้เราใช้ของในตำนาน
เอารถไปวางไกล อืม
อุ้ยเอามีดมาแก้เลยเหรอ เอามีดมาแก้มาเชเหรอ
เท่าไหร่เท่าไหร่
73 73
ไม่รับสายกูวะ เล็บต้องตัดเล็บแล้วน่ะเล็บยาวแล้วน่ะ
74
มาละ
ยังคำลงบิ๊กไบค์ ก็ได้จะเล่นแบบนี้ใช่ปะ โดนตีตาย
รับเลย คนนี้ใครเนี่ยอู้อู้เนี่ยวิดีโอคอลมาตลอดเลย
เมียน้อยวัน
เดี๋ยวนี้มึงหัดมีเมียเหรอมาร์ติน
ฮะ
เดี๋ยวนี้มึงหัดมีเมียเหรอ
ยันเบลอ คนมันหลอนใช่ไม่ได้
มึงนี่นะเหรอ
อาบน้ำอยู่
ยันเบลอ หลอกกว่าตูนพี่อ่ะพี่
เราจะไปทำงานกับย่าบอกเลย ถ่ายคลิปไป เรียนกัน แล้วไปเลยบอกเราไม่ได้มาจาก
อะไร เป็นหน้าเลย เป็นหน้า ไป
เราคิดยากุ้ง
ไปเอาไป
มากินข้าวเร็ว เร็วเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวเขา
เออ ไอ้ผล
บิ๊กไบค์ไปไหนอะ
เดี๋ยวเขาจะไปโทรเออไปทำงานกับย่ากุ้งจบเออแล้วก็บอกเขาอยู่ว่าจะไปทำงานกับย่ากุ้ง
มาครบละ10วิน
ไม้ได้ปะอีกสิวิน
กระจายก่อน50
กำลังจะจ่าย
ไม่ได้ผมไม่ได้อ่านนะไม้ผมไม่ค่อยเป็นแล้วผม
ก็มาได้เล่นกันนู้นต่อเลย50ไอ
ใครวะ
เล่นต่อปะ
บิน
ใครวินวะ
เอามาเอาเหรียญเอาเหรียญหัวฟ้า
เก่งจัด
นี่ไงเล่นต่อเปล่า ไม้ต่ออีก10วินเอาเปล่า
สกอร์เท่าไหร่วะไม่ได้นับเลยเฮียเจ็บนิ้วจัด
10 ต่อ 5
เฮ้ยอย่าไปแทงเขาดิ
ได้ยังเพื่อน
โมโมนี่
ได้ยังกินไปแล้วได้ยัง
กูต้องได้กำไรกูคนเล่นเยอะกว่า
ได้
30
เออได้
บอกแล้วไว้ใจพี่น้องวินร้อย
แล้วไม่เล่นร้อยไปเลยวะ กูเชื่อใจ
ไม่ ไอ้เหี้ยตอนแรกจะเอาสกอร์ศูนย์แล้วเว้ยไอ้เหี้ยแม่งปวดนิ้ว
เนี่ย มึงไปบอกไอ้นั้นนี้เล่นร้อยไปเลยมันเล่นไม้ไม่เป็นไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูคนละ50กับมันก็ได้อ้ามบอกไปเลย
มันเล่นมีดไม่เป็น
มันเล่นไม้ไม่เป็นมันเล่นมีดเก่งกว่า
มันรู้แล้วแต่ว่ามึงเลย
ฮัลโหลหัวฟ้ามาคุยหน่อยดิหัวฟ้ามาคุยด้วยกันนะวันนี้ โหล มึงเล่น100 เหรียญเลยคนละ50 เหรียญกูมันเล่นไม้ไม่เป็นมันเล่นมีดเก่งกว่า เอาปะ เชื่อกูมั่นใจมึงไอ้เหี้ยกูยอมเสี่ยงกับมึงเนี่ยคนละ50อ่ะมึงมั่นใจตัวเองหรือวะ
อะไรพี่ชาย
กูวาดคลิปไว้ก็ได้ไม่ต้องปิด
อ๋อ
หยิบให้กูด้วยนะ
เออวาดอยู่เนี่ยไม่ต้องปิดรันยาวเลยเนี่ย
โอ้โหอยู่มา
10นะเฮ้ย100นะ
100 เออ
เฮ้ยใครแทงอ่ะ
ไอ้นั่นมันอีโมไอ้นั่นมันอีโมคู่ไปไม่เป็นไรหรอก
เออก็กูถามว่าอะไรนะ
100 เหรียญไง10 บิน100 เหรียญ
100 เหรียญ
ว่าไงน้อง
ไปเลยรันยาวเลย
ที่ของ
มีเปล่าเนี่ยเปล่ามีครบหรือเปล่า
พี่บางตายืนไว้พี่
อะไรนะ
พี่หมอเล่นได้ไหมล่ะ
รอพี่ทอมมี่
เดี๋ยวเราดู
เฮ้ยอยู่ไกลๆหน่อย
เออเดี๋ยวมันบุติดกัน
พี่ทอมมี่มานี่หน่อย
ว่า
ยืนงั้นอ่ะ เฮ้ยอย่าไปอย่า
อย่าอีโมกู
เอ็งว่าพี่ของจริงวะน้อง
ฮะ
เอ็งว่าพี่ของจริง
ไม่ติด
จริงมึงใคร
เมื่อก่อนในตัวเดิมพันนั่นน่ะ
ยืนไปอุ้ย
ฮะ ใครตัวเดิมพัน
เมื่อก่อนเล่นทีมเดิมพันประจำเลย
ไปยืนไปดิ
ใช่เหรอมึงเนี่ยนะ
เออ
เอ็งอยู่เรียนอะไร
ต้องไม่เล่น100 เหรียญไปเลยวะนี่มันแค่เหรียญ
ไม่มึงอย่าประมาทดิ
เออกูไม่ได้ประมาทไง
เราเก่งมันต้องมีคนเก่งกว่า
เออใช่
จะหนึ่งสุดละ เฮ้ยไม่ตายเหรอวะ
ไอ้บิ๊กไบค์ไปยืน
เมื่อกี้ไม่ตายแล้วคนนึงว่าตายแล้วไอ้สัส
เอ็งอยู่ไหนใน
ไอ้นั่น
ยืนนี่ดียืนนี่ดีเดี๋ยวบอก
ก็ซุบกระซิบกันอยู่นั่นแหละที่ได้อีโมโดนกูนะ เขาดูคลิปอยู่อัดคลิปอยู่
อ๋อขอโทษครับพี่
เฮ้ยน้องมึงอย่าให้ลูกพี่กูขึ้นเสียงน้อง
ฮะ
มาเล่นกันที่อื่น
ไปเถอะมันได้ยินไหมน่ะไปเล่นกันที่อื่น โอ้เชี่ยหัวไม้ยังแข็ง
หัวใครวะพี่
โอ้เนี่ยหัวมันแข็งจังไวะเฮีย เว้ยหัวฝาแข็งแล้วนะ
มันมี อันนั้นนะ
มันต้องเจอหัวแข็ง
ว่ามีของ
มันต้องเจอหัวแข็งแบบผมมันต้องเจอหัวแข็งแบบผมพี่
เฮ้ยไปตีไกลๆกูดูไม่เห็นเลย
พี่ทอมมี่มันต้องหัวแข็งแบบผมไว้พี่
เออสั่งได้ไอ้มาตินก็ไปไกลดิ
ไม่ฟังสักคนเลย
เออไม่ฟังสักคนเลย ไอ้มาตินกูอัดคลิปอยู่เดียววะทำเหี้ยอะไร กูแบนเอาดีได้หมดเลย
อุ้ยโดนแบนอีกแล้วโอ้ยโอ้ยห
มึงชัอบเหรอแบบนี้
วจัดอะ
ไม่ชอบไม่ชอบรำคาญ
อืม
แบนแบนไปเถอะ
เหมือนกูอะ
แบนแบนไปเถอะ ไปหาแก๊งอื่น
เฮ้ยเฮียน่าใครอะ
แต่กูรักมันนุ่งมันน้องไงเฮ้ยใครชนะ
ไม่รู้
ใครอะ
ใครอะ
เฮียสูทดำใครอะ
ไม่รู้
เอโล
โอ้เดี๋ยวกูว่าแม่ง
2-0
มีอ้างแน่นอนแล้วไปป่วนในนู้นอะ
อ๋ออ๋อนึกว่าเรือน
เออ
กูว่าเกรงจัดเลยเล่นเนี่ยกูไอ้พวกนี้ไปอะ
อุ้ยใช่เหรออยากลองเล่นด้วยคนดังเจอคน
เออ
แต่ไม่ต้องกลัวไม่เสียอยู่แล้วน้อง
ดังเจอคนดัง
เออ
เฮ้ยมึงอย่าต่อยดิไอ้ปัญญา
ไอ้นี่แหละปัญญาอ่อน
พี่ขอเล่นด้วยพี่ขอเล่นด้วยพี่ขอเล่นด้วย
1-2 1-2
ก็บอกอยู่
แหม
โอ้โห
ไอ้เฮียอ้วนไอ้อ้วนที่อยู่โกดังนั้นอะ
ขอเล่นด้วยหนุกดี เฮ้ยมึงจะต่อยทำ
ที่ท้าเดิมพันโอซีอะ
แปะอะไรวะ
ใครวะ
ไม่เห็นเอาจริงเลยเฮีย
มีอะไรล่ะ
ใครวะ
ที่ชวนไปวัดอะ
ไอ้มนุ
ใครที่ช่วยวัดวะ
มึงไม่อยู่มั้ง ที่มันสะพายกระเป๋าด้วย
ไอ ไอที่มันมีแฟชั่นเยอะๆปะ
เอ๊ะ ไม่ใช่ที่เป็นปากดีๆอ่ะ
อ๋อไอตูตะแน่เลยเฮีย เสียงอ้วนๆปะ
พี่อ้วนตุ๊ดนะ
เออเอ้ยไม่
เสียงสาว
อุ้ย
บอก
อ้วนๆที่มันชอบพูดแอกแอกหน่อยอ่ะชอบพูด
หมุนลอย
อืม
เยอะๆอะ
ที่มันบอกสคริปต์กลับไม่ใช่อะไรอะ
เออแต่มันเล่นเอาไอ้เมื่อกี้เนี้ยที่ออที่ตรงเนี้ย
อืมที่มันเล่นไม้อะไร
โอ้อย่าไปสนใจเลยกูว่าไม่มีฝีมือหรอกมันปากดีไปงั้นแหละ
ไม่เกี้ยจะไปสนใจ
อืม
เอ็งอยู่ในโรงเรียนภาคเหนือ
ภาพเหี้ยท้ากูเหี้ยกูเอาจริงด้วย
โรงเรียนอ้วนตุ๊ดนะ
กูว่ามีของทั้งคู่
กูยังไม่มีของเลยเนี่ย
ถ้าอยู่มพ
แต่ใช่ไงกูก็ไม่มีดูมันเล่นกันที่หัวแข่งใช่ไหม
ของเหี้ยอะไร
setting เหี้ยมันไม่รู้อะ
กูก็ตีมันตายนะเว้ยไอ
ถ้าอยู่มพกับเพื่อน
กู
โมอ่ะ
เต็ม
ก็ตีมันตายอีโมตายแต่ไม้อะแม่งร้อยต้องแบบ ขี่ร้อยเท่านั้นอะขี่ร้อยแล้วขี่ร้อยไม่ได้ติดร้อยอะ
ไม่ กูไม่ชี้ร้อยกูนี่แหละ
ไม่แต่พี่ผมมันมีแบบตั้งค่าแบบหัวแข็งด้วยนะพี่ผมมีตั้งค่าหัวแข็ง
ไม่ มึงหัวแข็งยังไงอะ
กูว่าแข่งขี่ขวาหรือไปบ้างไง
ไอ้ขวาสเปซวา
ขี้ขวาแต่ไปบายเฉยๆนะ
อันนั้นมันการลำ
เออ
ใครบอกมึงเนี่ย
พี่
มีคนกูดูใน YouTube มา
ดีน้อง
อันนั้นมันการลำพี่
อ่ะมึงใช้ไงบอกกูบ้างดิ
DS
พี่นะว่ากันล้ำไปเออ
อะไรนะ
DS ที่ขวา
อันนั้นมันการลำ
ให้มันไหลเงี้ย ตอนนี้เขาใช้ตัว
ดีเอ
A กันแล้ว มึงดูมันใช้ตัว
ใช่เหรอ
A อ่ะ
มึงก็ใช้สูตรเดียวกูดิ
แข็งวะล่ะ
SD
แล้วแต่อารมณ์อ่ะแล้วแต่จังหวะอ่ะ
สูตรเดียว A D A แข่งกว่าเหรอ
ไม่รู้แล้วแต่จังหวะ
เฮีย 3-1แล้วบังไวมาตินไอ้สัตว์
เอาผิดเลยวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเขาเดิมพันเหรียญ100 เหรียญนะไม่ใช่30 เหรียญนะ
เตะกูออกนิดเลยเตะกูออกนิดเลย
แล้วแต่ timing มึง
ไม่มันบังเข้ามาตินที่อัดคลิปอยู่
ปิดไม้แดงให้เอาปะ อยากโดนปิดไม้แดง
3-1 2-3ไหวอยู่มั้ง
พี่ไปอยู่ดาร์กอนกว่า
กูว่าไม่มี setting ทั้งคู่เลยเนี่ยมึงเชื่อกูดิ
ไปเทสไอเอสดีกว่า
มีเมื่อกี้มันตอนที่มันอีโมกูไอ้เหี้ยมันอีโมไม่ได้
ขี้ขวาอยู่กูงงไอ้เหี้ยกูโดน
ไม่ ที่ขวาไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ใช่เหรอกูขี้ขวากูโดนอีโม
ที่ขวากูก็ทะลุได้
ใช่เหรอ
อืม
มันลำอายพี่มันทะลุ
ไม่ บางทีมันก็อาจจะเป็นแบบภาพไม่ตรงด้วย
เออ 3-3ละ
เชื่อปะสมมติมึงเซไปทางนู้นแล้วแบบ
พี่
เออ
มึง ถ้าภาพอีโมอ่ะมึงหันมามึงโดนอีโมนะเลยแต่ ภาพมึงวิ่งหนีไปแล้วอ่ะ
อ๋อ ภาพมันไม่ตรงกันไงภาพมันไม่ตรงกันใช่ปะล่ะ
วิ่งไปทางนู้นอ่ะ แต่มันอยู่ตรงนี้นะแต่มึงวิ่งไปทางนู้นอ่ะ
อ๋อแปลภาพ
จะเหมือนจะวิ่งเหมือนมันจะวิ่งไปมึงหัน
มา ภาพมันคนละแบบกับเรา
เหมือนตัวมึงหันมาโดนอีโมอ่ะ
เออกูเข้าใจอยู่ดีแม่งโดนอีโมอะ ภาพแล้วภาพมันตรงปะถ้าภาพคนอีโมมันตรงปะ
ไอเอ็ม
ตรง
ตรง
ตรงใช่ปะ
อืม
แต่ภาพที่เราโดนไม่ตรง
อืมมันลำไง
อยู่ที่ setting ยังไงวะต้องตั้งยังไงวะ
พี่ผมมี setting หัวแข็งด้วย
setting นี่มันปุ่มเว้ย ปุ่มให้กดถนัด setting อ่ะ
ไอ้เหี้ยล้มมันนะเสี่ยวจัดเวลาล้มกับปั๊มยาเนี่ย
เออ เตรียมใจไว้แล้ว
พี่ผมมี
ห่วยดูดิดูดิไอ้เหี้ยมึงวัดกันขนาดนั้นนะพ่อมึงเถอะ
พี่ผมมี setting หัวแข็งด้วย
มันตีตาย ถ้าเล่นไม้
เออ
ผมว่าผมจะไปขอพี่ผมมาเล่น
มี 72 เหรียญละ
เล่นกับพวกพี่
5-3ละ
แต่ไม่อยากจะสนใจ
ขนาด มีจากน้อยๆเลยน่ะ
ฮะ
เก็บสาม
เออเออ
รู้จัดอะ
จอบ
มี400เลยเหรอ
เออดิ
ปัญญาอ่อน
มึงมาจากไหน
คุณเล่นเดิมพันอย่างเดียวคุณเล่นเดิมพันหกตลอด
ไอ้บิ๊กไบค์พาร์ท
กี่เหรียญ
กูเล่นไก่โมมายังไม่เคยแพ้เลย
ทุกวัน ฮะ กูรู้ไม่เคยแพ้แล้วแหละถ้ามึงเล่นยังไงอย่างเงี้ยมันจะแพ้ได้ไงอะ
เจ็บเหรอ ไอ้บิ๊กไบค์ 2-2 แล้ว
ไอ้เหี้ยเนี่ยต้องมีของมันไงไม่กล้าหรอกทั้งมีดทั้งไม้เนี่ย
กด
มันจะมาตึงอะไรขนาดนั้นวะมันตึงอันเลียวอ่ะไม่ใช่หรอกกูไม่เคยเห็นมันด้วยชื่อไม่มี
ไม่คนตึงที่อื่นมาก็ตึงนะเว้ย
ไอ้มี่มัน พี่
ใช่เหรอฝึกบอสมาอย่างเงี้ยถ้ากูไปฝึกบอสแล้วกลับมามันจะตึงไหม
ยากเลย
ตึงไม่เกี่ยว
อือฮึ
มึงก็แค่เปลี่ยนจากแบบ
เนี่ยไอ้เหี้ยกู
ห้ามกด spacebar บ่อยอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
งานอยู่ปะเนี่ย
อ่ะอัดอยู่ 6-4
35เป็นเรื่องแล้วไม่ค่อยแก่เลยกว่าอยากเล่นละ
ใช่หก
ฝั่งเราหก
บิ๊กไบค์เล่นเล่นเนี่ยนะ2-2เฮ้ย
อ๋อ
ได้เลยมา
เล่นมีดเหรอพี่ เย้พี่
ไปฝึกที่วอตมาดี
แป๊บนึงครับพี่ผมกินน้ำโม
ใช่เหรอกูว่าจะ
เออ
ตีแป๊บ
มึงจะได้กดเป็นจังหวะไง
คืนนก
ใช่เหรอ
อันนี้กดไอ้เหี้ยมั่วซั่วแล้วมึงไปเล่นแบบการลำอ่ะขึ้นลำนะเว้ย
โอ้ย
อ๋อ อ๋อมันขึ้นลำเลยเหรอ
เออ
อืม
ยิงซ้ายค้างก็ไม่ได้
เออก็มีเพื่อนแนะนำอยู่ให้แบบเสียค่าร้อยอ่ะไปฝึกวัดดีกว่าแล้วค่อยกลับ
มีแค่ 100ไอ้สัตว์
เออแล้วค่อยมานี่แล้วค่อยกลับมาเล่น
มาแล้วบวกเลย
สังคมดีด้วย เฮ้ยชนะ
มันบอกไม่มีเหลือน เออนับอยู่นับ
เดิมพันไม่ไหนติน
มี
ไม่
แต่
มันบอกบิด
เติม
มีน้อย
เหลือนไม่ได้สมมติมีแต่เดิมพัน แล้วคนเหลือนไม่มี
มีน้อยมีน้อย
น้อยมากเลยใช่ไหม
อืม
หัวไม่ขันจังเลย
8-4 8-5
โอ้ยไอ้เชี่ยบิ๊กไบค์ไปไหนวะโอ้ หลวงพ่อบิ๊กไบค์วัดของเตย
เนี่ยถ้าบิดทีกูแจ้งส่งตรงแล้วกูบอกกันเนี่ย กูส่งตรงเลยอะพร้อมเด้งอะ
ไม่ถ้าเราแจ้งแล้วแบบแอดมินจะให้เหรียญเราปะ
ไอ้มาวิน
ไม่ให้ไม่ให้
ว่า
โอ้
แล้วแต่นะจะทิ้งพี่บิ๊กทิ้งกูอ่ะก็แล้วแต่
ต้องแบนมาแล้วเหรียญในตัวมันให้เราดีเนาะ
ไม่แป๊บนึงดิ ผมเพิ่งคุยกับแฟนเสร็จเมื่อเช้าเอง
ฮะไม่ได้ดิกูลองกูโดนไปหลายเหรียญแล้วไม่ได้ได้แต่แบน
เอ้ยผม
คุยดีกู
ใช่
โดนบิดสองรอบแบบตอนนี้
กูโดนบีบเป็น200-300เหรียญแล้วเฮียกูปล่อยแล้วเฮีย แต่ถ้าอย่างเงี้ยมัน100 เหรียญไงมันหนักนะ
กูไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเนี่ยเหรียญเนี่ยใครเขาบอกขายได้เนี่ย
ขายได้เหรียญละบาทไอ้เหี้ยกูไว้เดิมพันดีกว่า
เออไปเล่นขำๆนะ
เออเอาไว้เล่นดีกว่าไม่มีเหรียญก็ไม่มีใครเดิมพันด้วยถูกปะล่ะ
เฮ้ยรีเจนตึงกว่า Unreal อยู่นะเว้ยคนอ่ะ
ใช่เหรอ
เออกูโดนแบนมาแล้วเนี่ย
กูไม่รู้กูไม่มีเซิร์ฟเล่นเลยกูเลยเล่นแต่อันเดียวเนี่ย
มาตีน้ำเข้านะ
โอ้ Unreal ยุคแรกๆเลยกูเล่นอ่ะ
5 วิจะ
เหรอ
ไอ้นี่เราจะเล่นเรือพายเรือละ
นานๆทีกูจะเข้าถ้าแบบ
96แล้ว96แล้ว
ไม่มัน
5
เดี๋ยวมึงจุด DC กูได้เดี๋ยวกูติดเอาไว้เพิ่มเพื่อนหน่อยแต่เผื่อไป
4
เออ
เล่นประเทศอื่นแล้วกัน
ได้
เออกูก็ไม่มีประเทศเล่น
3
น้องๆกูเต็มเลยในสตาร์ทาว
2
สตาร์ทาวเหรอชื่อคุ้นว่ะ
โลเพอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเราไปเล่นอะไรข้างในอ่ะ ไม่เล่นข้างนอกวะเดี๋ยวมันก็บู๊กันเองหรอ มันไม่ได้ใช้ฝีมือไอ้ที่ข้างในอ่ะ ไปเล่นใกล้คนอ่ะ มีสุดท้ายเนี่ยเอ้า
เย้เล่นรอแล้ววะ
เออใจเย็นแล้วไง
ไอ้เหี้ยเพิ่งจะมารอวินสุดท้ายปวด
เออเล่นใจเย็นแล้วไง ต่างคนต่างใจเย็นแล้วไงวินท้าย
ตีน
คลิปกูน่าแตก
เป็นกูปั๊มยาสไลด์มาตีแล้วนะ
ตีน
เออเป็นกูอย่างนั้นแหละไม้แรกเลยไม้เปิดเลย
เพื่อเราจะเข้าไปนี่
แต่ถ้าหมุนเปิดไปเรียบร้อยเลย
ไปเรียนภาคเหนือละ ไปเรียนภาคเหนือละไปละบุยบุย
ไม่เรียกน้องหัวแข็ง
หมุนมาแล้วหัวแข่งทันแล้วว่าอยากรู้ว่ะ
เฮ้ย ทัน
97 97ได้อยู่ มันมีโอกาส 3วิ
มึงเห็นตอนที่กูแทงแบบกลับหลังปะที่มันเป็นเหมือนกระโดดแทงขย่งอ่ะ
เออเห็น
นั่นแหละมันขี้ขวา แล้ววิ่ง
เฮ้ยมันจะบู๊ใส่เราเนี่ยคอยก่อนได้ปะ
เฮ้ยอะไร
เล่นแปลก
อุ้ย ไอ้เหี้ยกับ
เกือบแตกไอ้เหี้ย
เลือดมันออกปะน่ะ
เออกูดูเนี่ยเหมือนเลือดจะไม่ออก มันเปิดสคริปต์ออกไอ้สัสออก เออจบ
สวย
กู
ไอ้เหี้ยตีตายเลย
มาจบแล้วจบแล้ว
ที่เอาพี่ผม
เ
เย
ไปด้วยนะ
็ดบิดร้อยว่ะ
มันบิด มันบิด
เฮ้ยกูมี
อย่าเพิ่ง
มันบิด
DC มันกูมี DC มัน
ไม่เล่นแล้ว
เฮ้ยเหี้ยดีนะกูได้ไอ้เหี้ยกู คุย
ผมจะไปเล่น